นี่ภูริศเพื่อนสนิทฉันจากกรุงเทพ เป็นหุ้นส่วนร่วมกันก่อตั้งบาร์ฟูแอนด์ฮาร์ฟ ต่อจากนี้ ภูริศจะมาทำงานที่นี่กับเราให้ทุกคนถือซะว่าภูริศเป็นเจ้าของร้านอีกคนแล้วกันนะ
สวัสดีครับ
เคยได้ยินคุณพนาพูดถึงคุณภูริศบ่อยๆแต่ไม่คิดว่าจะหล่อขนาดนี้ค่ะ คุณภูริศโสดไหมคะ
ได้เบา ป้าชื่อป้าสนนะคะเป็นแม่ครัวที่เนี่ยค่ะ ส่วนอีเนี่ยเป็นหลานป้าชื่อสมชาย
เฮ้ย เมลี่ค่ะชื่อเมลี่
ค่ะเมลี่เป็นลูกมือช่วยป้าในครัวค่ะ
แล้วก็เป็นคนสวยแล้วก็โสดด้วยค่ะ
ส่วนผมเล็กนะครับคุณภูริศเป็นเด็กเสิร์ฟมีอะไรเรียกใช้ผมได้เลยนะครับ
ส่วนผมไม่เอกพี่ ญาติพี่พนาเขา พี่ภูยังจำผมได้ไหมเนี่ย
จำได้ดิไอ้ลูกลิงโตขึ้นเยอะเลยนะ
เป็นลิงที่โตขึ้นน่ะดิไม่ว่า
ขนลิงอะไรจะเท่ขนาดนี้ล่ะเฮีย
แล้วสองคนนั้นอะ
สองคนนั้น นั่นทิมมี่ ส่วนคนที่มึงเสือกไปเทสระบบเมื่อกี้ ก็คือนาวา คนนี้อันดับหนึ่งของร้านเลยนะเว้ย หรือมึงจะเรียกว่าตัวเลขแขกเลยก็ได้ <coughs> ประมาณนี้แหละทุกคน แยกย้ายไปทำงานของตัวเองได้ วันนี้เข้าร้านช้าละ ไป
เขาล้าง
คุณภูริจะได้อะไรบอกสตรอเบอรี่นะคะ
มึงหยุดคิดเลยนะ กูขอมอบใบแดงให้มึงออกจากสนาม ห้ามจีบนาวา
ทำไมวะ อย่าบอกนะว่ามึงก็เล็งนาวาไว้อยู่เหมือนกันอะ แล้วน้ำหอมแฟนมึงอะ
นาวาไม่ต่างอะไรจากน้องแท้ของกูที่บ้านกูเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
งั้นก็ดีดิวะแม่มึงก็ไม่ต้องเกลียดอะไรกูสักหน่อย
แต่กูรู้จักมึงดีภู มึงไม่เคยรักใครจริงแล้วกูก็ไม่เชื่อด้วยว่ามึงจะเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ฉะนั้น มึงไปเล่นกับคนอื่น คำสั่งกูคือเด็ดขาดไม่มีข้อต่อรอง มึงก็ตามนี้นะจ๊ะ ไปก่อนนะเว้ย
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน ไม่ต้องบอกใครมันวุ่นวาย